ไปสดฮ้อนๆลงปอ
อันนั้นน้ำซุปครับโอ้ สดหอม
เดี๋ยวซื้อกับว่าเนี่ยมันต้มได้ดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วมื้อนี้ครับ ลาบนกครับเมื่อ ลาบนกกระทาเอาท่านมันมา
นกนกนกคือนกอะไรครับนก
นก นกนกนก
นกนก
เออครับนี่
นกยังบ่รู้
เจ็บเจ็บเอ่อผู้ใหม่มา ผู้ผู้ใหม่มาน้องผู้กัน น้องผู้กัน ได้ยินไหมเนี่ยเอาสวัสดีก่อนครับ สวัสดีจ้า ดีจ้าโอ้เก่งจังเลยไม่ต้องอมมือ เอาทนายเนี่ยทนายครับทนายกับมามาอย่างนั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มาเก่าครับทีมงานเก่าครับ
อ่า
มื้อนี้ยังมู่เมนูยังเหลือบ่จัก
ลาบนกกระทาเอาสั่นมันมาอ่า
ออมนกคือกัน
ลาบลาบลาบ
เออลาบลาบนกลาบยังล่ะ
ลาบนกกระทา
ไอ้เสียบเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเขาเป็นคนเสียบ
งาน สั่งเสียบมาใหม่
บ่ได้เป็นเสียบนกเขาดอก
ทนายประจำซ่องกันนั่งแต่กินอยู่นี่แหละ
เอาไปคิด เอาไปคิดสูตรเขา เฮ็ดไว้แล้วครับ
อ่า
ผู้เสียบเดิมก็เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นคือที่เสียบเสียบเสียบประจำ
อ่าเนาะเนาะ
คือเฮ็ดเดี๋ยวมันสิ เป็นสูตรครับ
แมนแมนแมน
เสียบประจำทีมงานที่เสียบประจำครับ
ครับ
ครับพี่น้อง ครับนี่แหละ
บรรยากาศก็ยังมาแรงเจ้าล่ะครับ
ได้ถูกนี่เลยได้ถูกไหม
บ้านเลย
เด้อพี่น้องบักเวอร์ใส่หอดบักเวอร์ใส่
อันหนึงพอดีพอเนี่ย
เอาอีกบ่
เอาเอา มันบ่มีน้ำเลยดิ
โอ้ย
ย่ำไหนวะเพิ่นว่า
ฝนมันบ่มีน้ำไอ้ฝนมาอยู่เลยขึ้นนี่
บ่ลืมบอกเขาพอเราเก็บมาให้อยู่หลังนั้น
อยู่เย็น ตาถ่ายรูปอยู่
เป็นช่วงกันนี้เพิ่น
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ช่วงเที่ยวมาหลอดก่อนนี่ห้วย
บ้านเฮามาสิกินบักน้ำ
เอามาบ่ทันได้เครื่องนี่แล้วมาตอนนั้นหลาย
ต้มปลาต้มเงี้ยก็ได้
ช่วงเดือนใดเดือน
แซ่บบ่นั่น
กรกฎาคมเดือนตุลากันยาตุลานี่บ่
เบิดเลยตำบางเทื่อ หาของเอาพอตำใส่บุ้งกับ
นี่ครับล้วนมาแล้ว ใส่พริกป่นน้ำแดง
เดี๋ยวมันเย็นก่อนครับเดี๋ยวค่อยปรุง
รอยมันเย็นกัน
ไอ้ตอนห่อแล้วผักมันมันสิลวกผักมันสิบ่งาม ผักมันสิดำมันสิสุก
โอ้มันจะแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ใส่ ใส่แล้ว
พ่อวะ ใส่พริกป่นครับ
ปรุงน้ำซุปครับน้ำซุป ไปสดฮ้อนๆลงปอ
อันนั้นน้ำซุปครับโอ้ สดหอนๆเลยแซ่บว่ะ
มีเผ็ดบ่
ใส่เส้น
ที่มึงกันก็ได้จ้ะ ว่ามัน
มันเผ็ดมันเจียวขึ้นมาเลย
แม่นเป็นบ่ได้
แต่บ่เป็นหยังดอกขาโควิดมีประโยชน์
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง
กินแล้วก่อน
ว่าก่อนก็ได้
ตอนที่มันเน่าใส่เข้าไปอีกบัดนี้
นาว
ได้ดีวะ
ใส่ไปแล้วใส่รอดใส่รอด อันไหนได้แซ่บ
บ่คมดอกมะนาว
พักลงไป
โอ้
อ่า
ใส่ผักลงไปสีสันขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมา
ยันว่าน้ำบ่พอคนละวัด
หอมขึ้นมาทันทีเลย
ย่องย่องย่องบัดนี้ย่องบัดนี้
ว่าพักเข้าไปเลยน้ำก้อนเดๆเลยป่ะ
บ่มีหยังหรอก
อืม น้ำมาที่
นะครับเนี่ยครับ
เลย
เออน้ำน้ำซุปเนี่ยใส่ลงไป
พอและละนั่น
ตกหัวก็ได้ใส่ดิ
ก็ไปยังน้ำซุปเราหลาย
ที่กินแซ่บแซ่บแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อหอมหอมห่วยๆเลยไหม
ใส่บ่หน่อย
มันไหลนี่มันไหลนี่
โอ้ ย
เอา กินกินวันนี้พ่อน้องไปเล่นวัดเลย ผู้เฒ่าเขาว่าแบบว่า ย่ำมัน
กัน
พ่อกันพ่อเขา พ่อน้องไปเล่นวัดสิไล่เล่นหน่อยไปเล่นวัด มันใหญ่กว่าหมู่
อืม
หวนผู้ใหญ่เนาะ
มาไหมพ่อมาไหม
ไว้น่ะ
น่ะ
ไอ้กินข้าวกินไปเด้อ
มามามาพี่น้องมามาแล้ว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 โอ้
กินน้ำก่อน
แซ่บลาบนกครับ
ข้าวก็จะได้หรอก
ลาบนกกระทาหรอวะมาเลย
กระทะแท้มันมันนกกระทะ
นั่นแหละ แซ่บมันมัน เนี่ยมันหาง่ายเนาะ
ง่ายเนาะเนี่ยอยากกินนกก็มีแต่นกกระทาแหละตลาดนี่ขาย อยากอยากกินนกกับนกกระทา ไปยังเนี่ย มันก็คือ ก็กินเมื่อไงน่ะ เป็นยังไง
สมุนไพรกัน ว่าเลยต้องวันนี้เลย
มีรสมั้ง
มันเหลือสองถุง
เหลือ อืม
มีรถมาอีก
บักเสียกับบ่ไฟได้พี่น้อง
หอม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 
เพราะท่านสองทุ่มสองทุ่มพอดีกำลังสิเกี่ยว
อันได้มาถึงสมุดเกลือไปสั่น
ไปวางตัดหนอดพี่น้อง
หลังโตโยต้าครับอยู่
นี่ เลยเนี่ย
เบิ้งข้างนอกกินมันแห้งแต่ว่ากินลงไปบ่บ่บ่แห้งนี่
โอ้สมุนไพรของแท้เลยนี่เขาเอิ้นว่า
แซ่บ
ราชาได้เด่น
กินเบิ้งข้างนอกว่ามันมันกินมันแห้งเลยวะ
อืม
พอพอกินลงไป แซ่บ
คำใหญ่ๆครับใหญ่ๆมันยัง
นี่เราก็จะกินกับหลัก้
โอ
ทำให้ปั่นให้หลักเลือดแดง เลือดแดงดี
ต้มใส่เนื้อแล้วเนื้อเปื่อยดีเป็นดีเลย เนื้อ เนื้อเปื่อยเลย ดับกลิ่นข้าวดับกลิ่นสาบ
กินดี
สมุนไพร เบิ่งอะไรละเอียดเนี่ยสรรพคุณ ใบหูเสือ
มาเด้อพี่น้องไปได้ยังมาทันกินก่อนกินน้ำกันอีก ลาบนกลาบนก
หลับนกหลับนก
กระทา นกเดินหากินยากคือมือนี่
มาได้แล้ว
กินนกกระทา
เอ๊ะเอ๊ะจริงเหรอ
ซุมื้อนี้
ตัดปีกตัดปีก
สิเฮ็ด สิเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอิหยังน่ะบางเที่ยก็ได้ได้ระวังเอาพุ่นดิ
ล้างเหรอ
เอาแล้วมัน
วันๆคืออยากกินหยังก็ได้กินบ่แม่นดิ
กินได้
ซุมื้อนี้สัตว์สงวนมันหลาย
เฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้
อันนี้ก็นกคือกันนกกระทา
นกกระทาแนวมันหาไงแนวแนวเพิ่นเลี้ยงได้แนวเลี้ยงได้
แล้วมันตลาดมีขายเอากินง่ายๆแมนกินง่ายๆนกนกคือกัน
นี่ สรรพคุณมันยี่สิบแปดข้อ
ตัดปีก
กิน
เดี๋ยวคลิปหน้าที่เอาไว้ตัดปีกเอาเครื่องบินมาลาบไปกินเบิ่งกินเบิ่งเป็นยังไง
ลากเครื่องบินเลย
กินวัตถุยางแล้วตัดปีกยังแต่เครื่องบินเลยต้องท่านได้เอามาลาบกิน
มองสัตว์ป่ามันมันมันหลาย
เดี๋ยวคลิปหน้าจะลาบเครื่องบินกินเบิ่งเป็นยังไง
อ่า
หนึ่ง
ที่บ่กล้านอนคนบ่ฮะ
เจริญอาหาร ใบหูเสือนี่มีรสชาติเผ็ดกินแล้วสิรู้จักเผ็ด
บ่คืออื่นแล้วก็
เออ
บ้านๆสิไปทางงูสิงได้คือเราบ่จับ
เป็นยาบำรุงร่างกาย
ได้ก็ได้แล้ว
จักกับความกันยากเนาะ
ทางงูสิงอ้างงูเนี่ย
ทำร่างกายบำรุงเลือดลม
มีเรียกนี่นี่
ต้องเบียร์ไว้กินมื้อนี้
เดี๋ยวซื้อกับว่าให้กันเลยดิ
มามาต้ม ครับ
ว่าหมู่ก่อน
ไปแล้วกราบกราบไม่รู้คือกัน แข็งแข็งกัน
พี่น้องเอ้ยกิน
แต่ซุ่มมันยิ่งมันตีแต่น้อย
แซ่บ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 
มันใหญ่ขึ้นมามันก็เก่งแล้วมันมาแต่ซุ่มฝรั่งมันมันใหญ่มันจังมา
เบิด เบิด เจ็บปวดว่าเบิดมีอีกบ่ซั่นเจ็บปวดว่า
มีบ่ สายหาเลี้ยงชีพเจ้าของยังมาสอน
อืม
ผมบ่จิ้มมันบ่
อะไรคุณน้องยังเหลือยังเหลือยังเหลือ
ยิ่งเย่มันยิ่ง
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่มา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 
ก็ได้นั่นอยู่
เนี่ยกำบอกยังเหลืออยู่เนี่ยโอ้ผมหลาย
กินลงกินกิน
แล้วเราเราอื่นไปซื้อกล้องไม่อันกันซื้อกล้องไม่ไม่สิได้เติมเนี่ยลุงไม่ลุง
แมนแมน
ไปซื้อกล้องไม่เริ่ม
ช่วงนี้เอาจังซี่กันมันบ่ทันได้นั่นล่ะ
เออจะได้ถูกเป่าแล้วลง
พริกอ่องทำพริกอ่อง
เราก็จมหันมัน โอ้มาลูกคู่คุยว่าสั่น
คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้กันเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อ ช่องน้องพู่กัน Channel
มันฮ้อนอะไรวะ
สวัสดีครับ
โอ้สมมติของพี่ขาดโคตรเลย
เมาแล้วเก็บเมาแล้ว